เคลียร์ดราม่าเดือดปมให้ตรวจ เอ ที เค ก่อนเจอลูกแต่เจอด่ากลับ สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับทางช่องไอ้หนุ่ม Channel เช่นเดิมนะครับผมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ซึ่งถือว่าเป็นดราม่าพายุลูกใหม่อีกแล้วนะครับผมสุดเดือดเมื่อหนุ่มศรรามเคลียร์ดราม่าเมื่อกุ้งพลอยหรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์อัพไอจีด่าคำหยาบคายสนั่นปมไม่ตรวจ เอ ที เค นั่นเองก่อนที่จะเจอลูกแต่อดีตภรรยาส่งข้อความเสียงถามกลับมาทำไมต้องวุ่นวาย โดยวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนุ่มศรรามได้ให้สัมภาษณ์กับรายการรายการหนึ่งคือถึงประเด็นดังกล่าวว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ผมให้คุณแม่เขานัดเจอน้องวีจิเดือนละสองครั้งแต่ให้ส่งผลการตรวจ เอ ที เค มาก่อนพี่เลี้ยงก็จะพาน้องไปเจอเขาก็ส่งเป็นข้อความเสียงมาว่าทำไมต้องมาวุ่นวายกับการตรวจ เอ ที เค ที่ผมไปทำงานที่อื่นล่ะตรวจบ้างหรือเปล่าซึ่งผมก็ต้องเรียนแบบนี้ว่าวีจีเข้าโรงเรียนแล้วเราต้องตรวจ เอ ที เค กันทุกอาทิตย์กับวันพุธซึ่งวันอาทิตย์ส่งผลให้คุณครูก่อนเพราะวันจันทร์จะต้องไปโรงเรียนและกลางสัปดาห์วันพุธก็ตรวจเพื่อส่งไปโรงเรียนวันพฤหัสนั่นเองนะครับผมเป็นคุณพ่อของน้องวีจีแต่เราก็คอยดูแลความปลอดภัยให้ลูกๆหลานๆของคุณพ่อคุณแม่ท่านอื่น ซึ่งถ้าทางคุณติ๊กไม่ได้ให้ความสำคัญกับการตรวจ เอ ที เค ผมก็อยากจะบอกว่าผมให้ความสำคัญครับตรวจมาแล้วเจอกับลูกก็จบแล้วครับแต่ทีนี้ส่งข้อความเสียงมาที่พี่เลี้ยงเยอะๆพี่เลี้ยงเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ ซึ่งแยกทางกันมาสองปีแล้วทางรายการได้ถามว่าให้อภัยหรือยังซึ่งทางหนุ่มศรรามก็ได้ตอบตรงๆว่าผมใช้คำว่าให้อภัยไม่ได้เพราะผมไม่ได้วิเศษวิโสอะไรมาที่จะให้อภัยคนอื่นหรอกครับผมไม่ได้สนใจเรื่องราวชีวิตของเขาอยู่แล้วเพราะผมต้องจัดการเรื่องลูกไปโรงเรียนเรื่องงานของผมและดูแลแม่ที่อายุมากขึ้นแล้ว ส่วนดราม่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือการฟ้องสิทธิ์ดูแลลูกนั่นเองซึ่งทางหนุ่มศรรามก็ได้บอกว่าผมไม่ทราบว่าเขาจะไปฟ้องร้องเพราะไม่มีชื่อผมอยู่แต่ผมให้ที่ปรึกษากฎหมายเช็คว่าถ้าสังเกตดีๆนะครับรูปเป็นรูปวีจิแล้วไปขึ้นคำหยาบคายมันเป็นคำแปลที่หยาบคายมากนะครับและอีกประโยคที่ยาวๆมากหน้านั้นเป็นรูปผมผมไม่รู้เขาจะฟ้องใครแต่ผมเป็นผู้ปกครองวีจิแต่เพียงผู้เดียวตามเอกสารที่เซ็นในใบหย่าที่คุณติ๊กเซ็นไม่ได้มีใครบังคับส่วนผมก็ทำตามตามหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งทางรายการก็ถามว่าจะอยากให้จบแบบไหนซึ่งหนุ่มศรรามก็ตอบว่าก็ไม่จบยังไงผมก็สงสารพี่เลี้ยงเพราะเขาไม่ได้มีหน้าที่อะไรตรงนั้นแล้วผมเป็นผู้ปกครองลูกมันแค่เรื่องตรวจ เอ ที เค คุณก็ส่งผลมาสิแล้วทีนี้จะทำยังไงในเมื่อคุณแม่ที่บ้านก็อายุมากวีจีก็ยังเล็กห้าขวบถึงจะมี ในขณะเดียวกันเราก็ห่วงลูกห่วงตัวเองเรายังต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ท่านอื่น